<laughs> こんにちは。元気ですか？
เอาละครับผมก็สวัสดีคุณผู้ชมทุกท่านเลยนะฮะวันนี้เรากลับมาแล้วนะครับกับรายการ ZoneHaTV นั่นเองและวันนี้เรามาอยู่กับเกม เกมอะไรวะลืมชื่อแป๊บนึงนะอ่าเกม Soulworker นั่นเอง <laughs> เกือบลืมชื่อเกมนะแต่บอกเลยว่าเป็นเกมที่มันมากนะฮะเป็นเกมฟรีใน Steam นั่นเองนะฮะสามารถเข้ามาโหลดเล่นกันได้นั่นเองนะครับผมซึ่งตัวละครในวันนี้นะฮะผมจะเล่นอ่ะเดี๋ยวมันร้อนขนาดนั้นเลยใช่ไหม <laughs> ตรงนี้มีน้องแมวอยู่ด้วยน้องเหมียว เอ๊ะ เอ๊ะน้องแมวชื่ออะไรอ่ะ เรียกมันว่าผมจะตั้งชื่อมันว่าเจ้ามนตรีเดี๋ยวเดี๋ยว มนตรีไปไหนลูก <laughs> ซึ่งตัวละครที่ผมเล่นนี้นะฮะบอกเลยว่าเป็นตัวละครดาบใหญ่นั่นเองนะฮะผมชอบนะฮะในสไตล์ของ Warrior มีอาชีพมากมายเลยทีเดียวนะใน quest วันนี้เดี๋ยวผมจะมาเล่น quest กันให้ดูกันเลยแล้วกันนะฮะ Let's go นะมันจะเป็นเกมรูปแบบ monster นั่นเองนะคุณผู้ชมครับเอาละฮะ buff ดาบไปก่อนหนึ่งทีนะฮะบอกเลยว่า monster เริ่มขึ้นมาจากฝาท่อแล้วนะฮะวิ่งวนหนึ่งทีแล้วเอาไงครับจังหวะนี้ครับกดหนึ่ง skill ไปขอฟาดโอ้โหบอกเลยว่าเป็นเกมแบบเกมที่โคตรมันฟาดไปไม่ยังรูดบัตรเออรูดบัตรผ่านเออ level up หรือเปล่า level up หรือเปล่าไม่รู้ขออนุญาตตีไปก่อนเออเอาเด้เป็นการเคลียร์มอนที่แบบโคตรมันคุณผู้ชม <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวหมุนทำไมวะ <laughs> เดี๋ยวเดี๋ยวท่อนี่ตกได้ไหมเนี่ยเอ้าเฮ้ยเอาตกไม่ได้เหรอ <laughs> เราต้องมาเจ้าเคลียร์เจ้าที่แท่นหินนี้มันคืออะไรอ่ะ เฮ้ยไปได้แล้วมาต่อเลยดีกว่า มาฮะ เหมือนว่าเราจะมา เฮ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ย ตัวยังนี่ <laughs> เดี๋ยวนะ เฮ้ยเราต้องรีบเคลียร์เหรอเฮ้ยเราต้องรีบเคลียร์ช้าแล้วช้าแล้ว ช้าแล้วเอ้ย <laughs> อย่าพึ่งอย่าพึ่งอย่าพึ่งใจเย็นๆใจเย็นๆก่อนมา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 เลยมาฟาดหนึ่งทีสวยสวยขอตบหน้าให้สั่นก่อนเลยแล้วกันเอาเว้ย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  เอ้ยข้างบนมีบอสข้างบนมีบอสเอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวทำไงอะ ไปทางนู้นใช่ไหม ไปแล้วจ้า โอเคทำอะไรตรงนี้อ๋อเราต้อง ทุบกันหรือเปล่าไม่รู้เออฟาดฟับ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 เออเอาดิ เออโอ้โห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 มันรุนแรงเอออือหือ คือ skill ผมนี่จัดเต็มจริงๆ <laughs> เดี๋ยวเหลืออะไร โอเคเหลือ monster ไม่เยอะเหลือ monster ไม่เยอะอือหืออืม ไหนแล้วตัวไหนว่ามา ฝั่งนู้นเหมือนจะมีให้กดนะฮะแท่นหิน เออ มามามาตบหน้าซ้ายขวาเอ้ยเฮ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 ้ยเยอะเกินขอ buff ก่อน <laughs> มามามา มาเลยเออฟาดหนึ่งทีสวย ทะลุเออ ผมเนี่ยโคตรชอบเลยในรูปแบบของเกมทำอะไรแล้วหลบกันอุ้ยอุ้ยโดนตบร้อยโดนตบร้อยแล้วยังไงครับเออ ฟาดหัวฟาดงาฟาดหางฟาดซ้ายฟาดขวาเอ๋ มาดิมาดิอืม ข้างหน้ามี monster รออยู่นะมามาขอตัวนี้ก่อน พุ่งชนก่อนค่อยคุยกันที่หลังเอาดิเอาดิหมุนหนีก่อน เออกระโดดคลิกกระโดดคลิกกระโดด เอาดิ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 เออเออ ขอหมุน สับหนึ่งสองสามสี่ฟาด เออ อืมอืมเอ๋ยสวยเออสับสับเอ๋ย ล็อกดาวน์ลัคกี้ขึ้นสอง ในแมตช์หน้านะฮะนี่ประตูด้านหน้าผมบอกเลยว่าเราเจอกับ
スキャンデータを確認。
อ่า ช monster แล้วนะฮะกด
健闘を祈る。
skill quest นะฮะรับ quest ไปเพื่อเอา อี เอ็กซ์ พี นะฮะเพื่อที่เราจะได้มีเลเวลอันโหดร้าย <laughs> อะไรวะเนี่ยพร้อมพร้อมพร้อมมาเจอบอสแล้วฮะเอาละเว้ย
プランビー ザ・シールド作戦開始。ビッグパペットをおびき寄せてください。ああ、
เฮ้ยตัวอะไรอ่ะ เฮ้ย
次の作戦地域、ど、どこだっけ。
เอานะเอานะ เอาแล้ว โอ้โห ตัวไรอ่ะตัวไร ยังใหญ่เลย โอ้ god บาเซอร์ บิ๊กพับเพดบิ๊กพับเพด <laughs> วิ่งก่อน
ビッグパペットの誘導に成功。
อย่าเพิ่งมายุ่งกับฉัน ไม่นะนี่คืออะไรอ่ะ
攻撃はせずおびき寄せてください。
นี่คืออะไรอ่ะ
視界確保が困難だ。
ไม่รู้ มาเลย
ろくじ方向にある広場に誘導しろ。
คืออะไรไม่รู้แหละ
わ、わかりました。
ลองก่อนมันเป็นสีเขียวๆน่าจะปลอดภัยอะนะ
ろくじ、ろくじ方向に。
ปั๊บดับรอไว้เลยมามามา มา กด อันติเอาแล้วเว้ย
シールド確保。旋回後、
ฟาดแล้วเว้ยเออ
防護壁を順次投下する。
รอเข้ามาแล้วโอ้
投下成功。
ยเดี๋ยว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 ก่อน
ビッグパペットを完全に閉じ込めるまで
เออขอหวดหน้าที
時間を稼いでください。
หนึ่งละกันอืม
うわあ、バリア制御に異常発生。
อืมอืมอืมเอาไงเฮ้ย
防護壁投下タイミングを制御できません。
ยังไงอืมเลือดหลอดอย่างเยอะอย่างนี้ต้องหมุนให้ตาย
自爆します。
<laughs> ง่ายเกิน เฮ้ย อ้าว เย้ยมี cutscene อ้าว โอ้โห easy จัดบอกเลยเมื่อกี้ผมอัพดาบแล้วก็กดเขาเรียกว่าอะไรโหมด super power นะฮะก็เลยจบอย่างไว <laughs> นี่คือตัวอย่างของตัวเกมนะครับผมบอกเลยนะฮะเฮ้ยเดี๋ยวเจ้าหมาคอกี้เฮ้ย น่ารัก <laughs> เฮ้ยมีทั้งหมาทั้งแมวว่าไงครับเจ้าหมาน้อยน่ารักเนี่ยทำไมทำอะไรเฮ้ยอะไร นะฮะเกิดอะไรขึ้นกับบ้านเมืองดูตรงนี้ฮะคุณผู้ชมครับ มันมีพลังงานปริศนานะครับเข้ามายังโลกนั่นเองนะฮะทำให้เกิดปรากฏการณ์นี้ขึ้นนะฮะแล้วก็อยู่ในตัวของเราเนี่ยก็ได้รับพลังมานั่นเองนะฮะเดี๋ยวแมวแมว <laughs> แมปนี้แมวเยอะจริงๆเว้ยเดี๋ยวเราจะไปเออเขาเรียกว่าอะไร ส่ง quest ได้ที่ไหนนี่ไงส่ง quest ก่อนนะฮะ
どこか痛い。
คือสามารถแต่ง costume ได้นะครับไม่ว่าจะเป็นสาวน้อยจะอ่าตรงนี้คือแบบโคตรเท่นะฮะมีทั้งอาชีพดาบคู่นะครับมีปืนมีอะไรครบไปหมดเลยนะเดี๋ยวเราไปดูอีกด่านหนึ่งกันเลยดีกว่านะไปแล้วเรามาเริ่มกัน
気のせいかもしれません。
เลยดีกว่าฟาดซ้ายฟาดขวาขวาซ้ายซ้ายขวาเออหนึ่งทีญาติ อืมสุดๆไปเลยหมุนดาบเออลืม buff ไม่เป็นไรลืม buff ไม่เป็นไรค่อยคุยกันที่หลังลืม buff เออจุบเออแทงหนึ่งทีหมุน สับสับสับเออ ว่าผมจะต้อง buff ดาบหน่อยละมา buff ดาบก่อนเลย buff ดาบก่อนเลยตัวใหญ่ เออฟาดไปก่อนหนึ่งทีมามา โอเค ยังไงยังไงหมุน สับไป สวยสวยสวย กระโดดเออคลิกฟาดซ้ายขวาซ้ายขวาสุดจิกเออตายยังยังไม่ตายยังไม่ตายยังไม่ตายอีกงั้นเหรอมาอืมเจ้าตัวเด็กเจ้าตัวเล็กยังไงเอ๋ เคลียร์ด่านอย่างว่องไวฮะว่องไวจัดเฮ้ย monster อย่างเยอะ monster อย่างเยอะแล้วยังไงล่ะครับเอ๋กระโดดคลิกไปหนึ่งทีโอเคโอเคมามาลากมาก่อนลากมาก่อนกระโดด สับซ้ายขวาซ้ายขวา กิ้ว เฮ้ยหลบก่อนเฮ้ยชุบ ตัวนี้เลือดเยอะว่ะ <laughs> เยอะเหรอได้เลยไปแล้วครับจังหวะนี้ ฟาดบรึม เออสวย buff ดาบก่อน buff ดาบก่อนแล้วกันอืมอืมอืม เออล่วงล่วงล่วง <laughs> ตัวต่อไปเราจะเจอ บอส ลาเลยครับ เอามา เฮ้ยจะเปียก มันไม่เปียกว่ะ <laughs> มาเลย full power มาเออเอาเด้ เออเออ ซ้ายขวาหลบก่อนซ้ายขวากระโดดคลิกหนึ่งทีแล้วก็ skill หนึ่งสับสุดหมุนติ้วเออซ้ายขวาซ้ายขวาหลบเออแล้วก็อืมเควียงดาบ skill หนึ่งปับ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 หมุนแทงแล้วก็เออฟาดเต็ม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 หน้าไปเลย easy <laughs> ลุยกันยาวๆไปมาว่ะ buff ดาบก่อนว่ะเออมา buff ดาบ buff ดาบขอ skill สามไปเลยฟาดเออเปิด map เปิด map ขออนุญาตเปิด map ก่อนนะจ๊ะหนุ่มๆสาวๆม้วนเออซ้ายขวาซ้าย เออตายยังยังไม่ตายยังไม่ตายอืมยังไม่ตายอย่างนั้นเหรออืมอืมเออ อืม เออจบยัง เออ ชั้นหนึ่งเคลียร์ let's go มาแล้วโอ้โหมีตัวใหญ่ มันเอาตัวใหญ่มา ได้เลยแทงทะลุเปิด map เออหมุน ซ้ายขวาซ้ายขวาซ้ายหนึ่งสองสามกระโดดถีบเออร่วงไปเด้ เอาวะยังไม่หมดวะ ยังไม่หมดวะ ยังไงยังไงอืมอืม สับซ้ายขวาเออลงกัน กระโดดพลิกเออสวยฟาดหนึ่ง แล้วก็ดึงซ้ายซ้ายขวาอืมยังไม่ล่วงอีกยังไม่ล่วงอีก หมดยังโอเคหมดแล้วฮะ คืออะไรอ่ะ มีขุดจอบได้เฮ้ยได้อะไรมาก็ไม่รู้เหมือนกันนะ <laughs> อันนี้แหมอุ้ยสองตัว ขอบัฟดาบก่อน มามา พร้อมพร้อมพร้อมไอ ready หมุนติ้วเออฟาดหนึ่งสองงัดสามหนึ่งสองสามสี่เออซ้ายขวาซ้ายเอออืมกระโดด ถีบหนึ่งที อย่าเข้ามาใกล้ฉันเออซ้ายขวาแทงทะลุ เอองังซ้ายซ้ายซ้ายอืมมีของมีของเก็บของก่อนเก็บของก่อนหมุนติ้วงัดหน้าหนึ่งทีเออเอาดิเวลสิบสามแล้วเว้ยเวลสิบสามแล้ว เว้ยเออ วู้ สองร้อยเก้าสิบหก combo เอาเรื่องเก็บของก่อน เหมือนว่าเราจะได้ skill ใหม่มาด้วยฮะเปิดดู skill ใหม่ก่อนเลยนะครับนี่ทำอะไรได้เฮ้ย กระโดดงัดหน้าว่ะซื้อสิครับ <laughs> เซ skill อย่า ที่ skill สามนั่นเองนะครับเดี๋ยวไปดูเป็นยังไง เออเออเออ combo สาม step อย่า combo สาม step เอาละฮะ เฮ้ย เอาว่ะ มีเหลืองแล้วบับดาบกด full power วู้ฮู้หมุน สับหน้าหนึ่งที สับหน้าหนึ่งทีเออ อืมหมุนก่อน แล้วก็ซ้ายขวาซ้ายเออหมุนปั๊ม รัวรัวล่วงรัวรัวเดี๋ยวเจ้าตัวเด็กน้อยเจ้าเด็กน้อย เออบอสเจ้าตายไปแล้วหัวหน้าเจ้าตายไปแล้วยังไงล่ะฮ่าฮ่า Full power <laughs> โคตรแรงเหมือนซูเปอร์ไซย่าเลยฮะผู้ชม เอาเลยครับคุณผู้ชมครับเป็นไงบ้างฮะสนุกหรือเปล่าเอ่ยนะครับกับเกมนี้นะฮะถ้าสนุกชอบใจไงนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กด subscribe กันให้ด้วยนะฮะเพื่อเป็นกำลังใจของเรานะครับในการทำคลิปต่อไปนั่นเองนะฮะแล้ววันนี้นะครับ ZoneHaTV ก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับเจอกันใหม่คลิปหน้าจะเป็นเกมอะไรนะฮะบ๊ายบายนะครับเจอกันใหม่จ้า
この両手からこぼれそうなほど君にもらった愛はどこに捨てよう限りのある消耗品なんて僕はいらないよ。